สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่เอาจะมาแยกปลายไหลแม่เอาจะตัดเฉพาะปลายไหลไปเลี้ยงต่อของเลมอนไลม์ เนาะ เนี่ยเขาออกมาใบนึงแล้วรากก็เยอะอยู่แม่เอาจะตัดแค่ปลายไหลไป แล้วไหลที่ต่อจากเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะแยก อันนี้ขึ้นมาอีกเขาก็แทงหน่อขึ้นมาอีกแต่แม่วันนี้เอาแค่ปลายไหลไปปลูกในกระถางก่อน นี่ค่ะ นี่ราก เนาะเดี๋ยวเราไปลงกระถาง นี่ได้มาสอง หน่อเนาะ โอเค อันนี้ก็มีมาอีกไหลหนึ่ง นี่แม่ตัดปลายไหลมาเนาะ ลงกระถางเรียบร้อยแล้วก็แช่น้ำอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราเลี้ยงอ่ะก็เหมือนเลี้ยงในอ่างน้ำอะแต่ทีนี้แม่ใช้ปลูกลงกระถางแต่เนี้ยเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการรองน้ำแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็ทีเนี้ยเมื่อกี้ตัดมาแล้วมันติดไหลแล้วไหลรู้สึกว่าจะมีตา เหมือนตาหน่ออ่ะแม่ก็เลยเอามาอบใส่ไว้ เนาะ เนี่ยแม่ก็วางเงี้ยแล้วแม่ก็วาง ใช้ sphagnum moss perlite แล้วก็ peat moss เนาะแล้วก็วาง ทับไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวหน่อเขาก็แตกขึ้นมาเอง อย่างนี้แม่จะอบไว้บางคนอาจจะไม่อบแล้วแต่นะ แล้วแต่วิธี เนาะแล้วแม่เอาทบค่ะ นี่ก็ปิดไว้ แค่นี้เองอบไว้ รอเลย